ສະບາຍດີໝົດສຸຄົນ ຄລິບນີ້ກໍຕາມສັນຍາທີ່ແລເຄີຍໃຫ້ໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ ວ່າແລຫັ້นจะมาเฮ็ดโดนัทให้ทุกคนเบิ่ง เฮาก็มาเริ่มกันเลยเนาะ ก่อนอื่นแล้วก็สิเอานมสดประมาณ สามร้อยมิลลิลิตร มาต้มให้มันพออุ่นๆก็สิเอามาทอกใส่ชาม นมหั้นต้องพออุ่นเด้อทุกคน บัดแล้วล่ะก็ใส่ยีสต์แห้งลงไปเลยซองหนึ่ง แล้วแลก็สิใส่ไข่ไก่หน่วยหนึ่งตามลงไป บัดแล้วแล้วก็สิคนคนคนให้มันแตกดีให้มันเข้ากันดีหั้นนะให้ยีสต์แตก หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลไปสองบ่วงตักกิน และก็ใส่เกลือไปครึ่งบ่วงตักกิน แล้วก็คนต่อไปให้น้ำตาลกับเกลือหั้นมันแตกดีๆ บัดแล้วล่ะก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ ภาษาไทยเอิ้นแป้งสาลีอเนกประสงค์เนาะ แต่ว่าภาษาลาวแล้วก็บ่แน่ใจ ประมาณสามจอกนี่แหละทำอิฐหั้นนะ แล้วก็คนมันไปเบิ่ง คือแป้งนี่ก็บ่ได้กำหนดตายตัวดอกทุกคน ค่อยๆเติมไปจนกว่ามันจะพอพุ่นหั้นแหละแลเห็นนะบ่อันนี้ก็จอกที่สี่แล้วแล้วเติมไปแล้วแล้วก็มาคนๆๆแล้วก็เอามือมานวดเบิ่ง แล้วทำอิฐหั้นก็เฮ็ดใส่ถุงหมอกถุงมือคักแน่ได้ <laughs> เบิ่งแล้วมันยังเหนียวแฮงอยู่แล้วก็เติมแป้งลงไปอีกนี่ถ้าไปแล้วแล้วถุงมือก็คือบ่ผ่านเลยทุกคนนี่แหละเอามือล้วนๆนี่แหละดีกว่าย้านทุกคนเว้าให้หั้นนะว่าบ่สะอาดแล้วก็เลยเฮ็ดลองใส่ถุงมือเบิ่งก็คือบ่ผ่านแฮงเนาะอะเอาแบบเรียวๆนี่แหละทุกคนใส่แบบบ่มีถุงมือนี่โลดนี่นี่แหละบัดเราเติมแป้งเติมหยังไปตลอดแล้วเราก็มานวดนวดๆจนกว่ามันจะได้พู้นนะนวดไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่อันเนยหรือว่ามาการีนประมาณสองบ่วงตักกินเด้อทุกคนแล้วก็มานวดต่อ ขั้นตอนต่อไปนี้ก็สิเอานวดยากๆหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเราใส่เนยเด้มันก็สิอยากมึนๆเปียกๆหั้นนะคนก็เอาน้ำมันมาทามือแบบนี้เด้อมันจึงจะนวดง่าย เอาน้ำมันมาลูบๆมาทาใส่มือแล้วก็นวดต่อเลยนี่ แล้วก็คันมันเปียกมันเหนียวเกินไปก็เอาแป้งนำมาโรยใส่มือแล้วก็มานวดต่อแบบนี้เลย มันจะช่วยให้เรานวดง่ายขึ้นก็นวดไปเรื่อยๆหั้นแหละแล้วก็เติมแป้งไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะพอดีพอดีมันจะโอเคแบบนี้หั้นนะ มันบ่เอเลดอาลาดเกินไป ว่ามันบ่แห้งเกินไปนะก็ถือว่าได้แล้วแล้วก็เอาน้ำมันมาลูบๆใส่แบบนี้เลยเพราะว่าเราใส่เนยเด้เนาะข้าวจี่มันจะเหนียวแบบติดชามหมดเลยใส่น้ำมันแบบนี้แล้วก็พักไว้เลยนี่ฝาปิดไว้แล้วก็เอาผ้ามาปกไว้เลย แล้วเราก็สิทาประมาณหนึ่งชั่วโมงนี่แหละ ในระหว่างที่ทาก็มานั่งเล่นทีปารีกับเอดา <laughs> ลิ้นของลิ้นแบบอันเฮ็ดน้ำชาของเราหั้นแหละอิหยังก็มาม้างเบิดเบิ่งม้างเตาแก๊สว่าสิแหละทุกคนเขาเจ้าให้ลิ้นแต่ว่าเอดาหั้นให้ม้างแล้วก็เอามาประกอบใส่ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วก็มาเบิ่งแป้งของแลก็คือมันโพงได้ที่แล้วเนาะแล้วก็สิมาเช็ดมาเฮ็ดความสะอาดแถวนี้นี่แหละแล้วก็สินวดอยู่นี่เลยพื้นที่ก็น้อยเกินเช็ดแล้วเช็ดให้แห้งๆแล้วก็เอาแป้งนี่แหละมาโรยบ่ให้มันติดพื้นหั้นนะแล้วแล้วก็สิเอาแป้งของแลหั้นมานวดนวดนวดหน่อยนึงแล้วก็สิมาแบ่งนี่แหละแบ่งครึ่งแล้วก็สิปั้นๆให้มันเป็นก้อนไว้แบบนี้ แล้วก็สิมาเริ่มจัดการแบบลิงมันเลย สิลิงๆแบบนี้สิครึ่งๆแบบนี้ขั้นตอนนี้ก็ใส่แป้งไปหลายๆเลยเด้อทุกคนมันจึงบ่ติดไหม้หั้นนะมันก็สิเฮ็ดให้เปิดแป้งง่ายนำคันเราแบบบ่โรยแป้งใส่ก็คือมันจะคลึงแป้งโดนัทเราบ่ได้ใดจะเหนียวหนืดหนะแฮงคลึงไปลิงไปให้มันเป็นแผ่นใหญ่ๆออกหั้นแหละบ่ต้องเฮ็ดหนาเลยเด้อทุกคนเฮ็ดเอาบางๆ เพราะว่าตอนเราปะไว้กับตอนเราจืนน่ะมันสิโพงขึ้นอยู่แล้ว บัดแล้วแล้วก็หาจอกขนาดตามเราต้องการเลยอยากได้อัน ก้อนโดนัทตัวใหญ่ก็เอาจอกใหญ่ อยากได้ก้อนโดนัทน้อยก็เอาจอกน้อยซั้นนะ บัดแล้วแล้วเราก็มานี่แหละตัดมัน แล้วแล้วก็หาฝาตุกเป๊ปซี่มาเจาะรูมันแบบนี้เลย เอาตามทุกคนสะดวกเลย อยากได้รูใหญ่ก็ซอกฝาใหญ่ คันอยากได้รูน้อยๆกว่านี้ก็ไปซอกอันฝาหยังที่มันน้อยๆกว่านี้ แป้งโดนัทที่เหลือหั้นก็บ่ต้องถิ้มเด้อทุกคน เอามันมาครึ่งๆๆต่อนี่ เอามันมาลิ้งมาครึ่งต่อให้เฮ็ดจนหมดพู้นนะ บัดแล้วแล้วเราก็สิมาตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำมันเพื่อเป็นการจืน ใส่น้ำมันเปิดไฟกลางแล้วก็ทาน้ำมันร้อน แล้วก็เอาโดนัทของเราลงไปจืนเลย ขั้นตอนจืนนี่บ่ต้องเฮ็ดไฟแรงเด้อทุกคน เฮ็ดไฟค่อยๆค่อยจืนไป ก็คันโดนัทเราบ่งามก็มาแปลงตอนนี้แหละ เห็นบ่เฮ็ดให้มันมนๆมนหยังหั้นนะ ว่ารูปทรงโดนัทแล้วมันก็สิบ่มนบ่งามแรงปานใดดอก เฮ็ดฟ้าวเด้ ไผมีฝีมือในการเฮ็ดก้อนโดนัทให้มันงามก็เฮ็ดงามๆแล้วก็ถ่ายรูปให้แลเบิ่งแหน่เด้อ จักสิมีคนเฮ็ดนำอยู่บ่อันสูตรอันโดนัทแลนี่ก็ได้ <laughs> คันมีไผเฮ็ดนำก็อันส่งมาให้แลเบิ่งแด่หั้นนะ นี่แหละจืนพอมันสุกแล้วก็เอาขึ้นพักเลยนี่ทุกคน แล้วแล้วก็สิมาเฮ็ดน้ำช็อกโกแลตอันเคลือบหน้ามันหั้นนะ คนแลอยากได้สีขาวเนาะ แลก็เลยซื้อช็อกโกแลตสีขาวมา แต่แลลืมเบิ่งว่ามันมีโอรีโออยู่ทางใน แล้วมันสิเป็นแนวใดทุกคนคิดว่ามันก็สิเป็นสีขาวบ่หรือมันสิเป็นสีดำ ก็คือฟ้าวแฮงตอนซื้อก็บ่เบิ่งเนาะ โอ้เจ็บใจแฮงหากก็มาสังเกตดีๆนี่นะว่ามันมีโอรีโอทางในนี่ ว่าแล้วก็บ่มีผิดเลยทุกคน มันบ่ได้เป็นสีขาวแล้วมันเป็นสีแลๆแนวนี้ เออว่ะ นายตัวเองเนาะแบบบ่เบิ่งดีหั้นนะ แล้วก็ลองเอามาเฮ็ดเบิ่งนี่มันก็เป็นได้ล่ะ แต่ว่ามันก็สิบ่ขาวคักหั้นแหละ มันสิเป็นสีออกใสๆแล้วก็มีอันโอรีโอปน นี่แหละ แล้วก็สิเอาโดนัทมาจุบๆ แล้วก็สิเอาอันแนวแต่งหน้านะมาโรยๆแบบนี้เลยง่ายๆทุกคน ขั้นตอนนี้นะเฮ็ดเอาไว้หน่อยนึงเด้อว่าช็อกโกแลตมันแห้งแล้วมันสิบ่ติด ก็ในการอันเฮ็ดน้ำช็อกโกแลตหั้นนะ และลืมบอกแล้วก็ใส่นมไปหน่อยนึงแล้วก็เอาช็อกโกแลตไปละลายซื่อๆแต่วนกับโอรีโอเลยจนลืม บัดนี้แล้วก็สิเฮ็ดเป็นอันช็อกโกแลตสีดำเนาะก็สิใส่นมไปจอกครึ่งแล้วก็สิใส่ซอสช็อกโกแลตแบบนี้นะคันไผบ่มีก็ซื้อช็อกโกแลตสีดำแล้วมาละลายเอาคือแลเฮ็ดเมื่อกี้หั้นแหละ ใส่ซอสแบบนี้หั้นนะก็สิง่ายกว่า คันมีซอสแบบนี้นะก็สบายเลย ง่ายๆนี่แหละเราใส่นมแล้วก็ฮีบใส่ซอสลงไปเพื่อให้มันจับโตหั้นนะ ถ้านมร้อนแล้วมันจะจับโต ฮีบใส่ตอนนมยังบ่ทันร้อนหั้นแล้วก็คนมันอยู่หั้นแหละ คนหรือว่าเคี่ยวมันให้มันแบบเป็นเหนียวๆเข้าหั้นแหละ หรือว่าให้มันสุก นี่แหละเราเคี่ยวไปประมาณห้านาทีเราก็จะได้ซอสช็อกโกแลตเหนียวๆแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็เอาโดนัทของเรามาจุบคือเก่านี่แหละ ขั้นตอนนี้ต้องเฮ็ดไวๆเด้อทุกคน เดี๋ยวช็อกโกแลตมันสิแข็ง จุบแล้วแล้วฮีบโรยแนวแต่งหน้าใส่เลย แต่งหน้านี่ก็แล้วแต่คนมักเลยนี่ ตัวนี้แหละก็ใส่เป็นรูปหัวโจกหัวใจว่าซั่น มันก็สิงามไปอีกแบบเนาะ บัดแล้วแหละเอื้อยลงมาแล้วมาเห็น แล้วเพิ่นก็เลยว่าป้าแล้วมันเป็นตาม่วนแท้มาให้เอื้อยเฮ็ดนำเพิ่นว่า ลาวหั้นมักมักได้โดนัทนี่นะเอื้อยนะ ลาวก็เลยมาช่วยแลเฮ็ดเบิ่งม่วนแฮงเฮ็ดกันสองคนไปลุมกันไปบักม่วนๆพู้นนะ มันม่วนอีหลีแหละทุกคนการเฮ็ดขนมขหยังนะแลหั้นมักแฮง ส่วนอันนี้แลจะเฮ็ดให้เบิ่งแบบว่าถ้าไผบ่มีช็อกโกแลตเอามาเคลือบน้ำตาลแบบนี้ก็ได้นะทุกคน เฮ็ดให้มันมีหลายหน้าหลายสีสันหลายรสชาติหั้นนะ ที่จริงหั้นแลมักกินตัวเคลือบน้ำตาลหั้นได้หลายกว่าตัวเคลือบช็อกโกแลตนี่แลบ่ค่อยกินได้ จักแหละตัวเคลือบน้ำตาลมันจะออกฟินๆแนวใดก็บ่รู้แหละ นี่แหละบัดแล้วแล้วเราก็จะได้โดนัทแบบนี้เลยนี่ คือแลเฮ็ดหลายแฮงสองพระธาตุใหญ่ๆบัดแล้วแล้วก็เสิร์ฟเลยใส่จานเลยนี่เนาะสามหน้าสามสไตล์สามรสชาตินี่เลยทุกคนงามบ่จุกๆ ส่วนมื้อนี้หั้นแลก็กินกับน้ำชาคือเก่าน้ำชาหอมๆโดนัทหวานๆแซ่บๆถ้าแม่นไผมักก็ลองตามแลเด้อและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แลแด่เพื่อเป็นกำลังใจให้แลและถ้าแม่นไผอยากให้แลเฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ